ทุกคนสวยมากที่พักนครศรีธรรมราชดูสิในเมืองนครเลยทุกคนจ๋าใครจะรู้ว่ามีวิวหลักล้านแบบนี้นี่คือชฎาแอทนครเดี๋ยวเราจะออกไปในเมืองเนาะตรงนี้ก็ขับรถเข้ามาได้ไม่ไกลเลยทุกคนครับถนนอ้อมค่ายวชิราวุธเดี๋ยวเราออกไปมัวแต่พูด ทุกคนอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เป็นโรงแรมหรูหราแอบตากผ้าก็ได้ทุกคนจ๋าบรรยากาศดีมากข้างหน้านี่จะถนนอ้อมค่ายนะทุกคนจะไปท่าศาลานั่งรถสองแถวจากในเมืองมาที่นี่สิบห้าบาทเองทุกคนครับ แต่ถ้าใครจะขับรถมาเองนั่งเครื่องบินมาก็สะดวกสบายรถไฟนะทุกคนมีวันละเที่ยวจากกรุงเทพมหานครนะครับ มาเที่ยววัดพระธาตุเมืองพระธาตุทองคำนะครับวัดพระธาตุวรมหาวิหารพระอารามพระอารามหลวงชั้นเอกนะครับทุกคนเราจะมีพระอารามหลวงชั้นเอกอยู่สามแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าลงท้ายแบบไหนกันบ้างแต่ที่ถ้าเกิดว่ายาวเฟื้อยก็จะมีราชวรมหาวิหารก็จะเป็นวัดโพวัดแจ้งอะไรประมาณนี้เห็นไหมดูทุกคนสวยมากโรงแรมชฎา อี พี ที่แล้วเราก็พูดถึงที่เที่ยวตำบลปากพูนอำเภอเมืองนครแห่งนี้ทุกคนดูสิ เดี๋ยวเรามาพูดกันต่ออ่ะกดก่อน ชั้นหนึ่งทุกคน นะครับนี่มีการประชาสัมพันธ์นะครับทุกคน นะครับ เลิศมาก ห้ามเอาทุเรียนมานะจ๊ะช่วงนี้หน้าทุเรียน นี่ฮะทุกคนจ้าบรรยากาศดูหลังหมาเห่า ทุกคนโรงแรมแบบอลังการงานช้างมากๆสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้นะ นี่ฮะอาหารเช้าก็กินตรงนี้เลยทุกคน น่ารักมากน้องๆพนักงานแบบกันเองมากคือความเป็นส่วนตัว privacy กับ security เนี่ยมันคู่กันทุกคนใช่ไหมฮะบางทีเราไปโรงแรมเห็นไหมโรงแรมใหญ่ๆนะเขาจะบริการก็หลากหลายกันออกไปใช่ไหมแล้วก็จะแบบเราจะเข้าจะออกเขาก็พนักงานก็จะเห็นหมดเลยแล้วทีนี้ความเป็นส่วนตัวของบางคนเนี่ยเขาจะไม่ชอบไง privacy เหมือนกับแบบต้องมีพนักงานนั่งมองนั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเคอะเขินเพราะบางคนอาจจะนัดกิ๊กมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นความเป็นส่วนตัวเนี่ยบางทีโอ้ที่นี่เนี่ยเลิศมากเห็นไหมจะเข้าจะออกอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดเราจะเรียกร้องขอร้องร้องขอนู่นนี่นั่นอยากจะขอเกลือสักช้อนหนึ่งมาบ้วนปากฆ่าเชื้อโรคก็ขอแม่บ้านได้เรียกว่าเอ่อพร้อมที่จะ support นักท่องเที่ยวนักเดินทางดูสิสวยมากเลย นะฮะ เลิศมากประมาณนี้เลยทุกคนจ๋าไปเดี๋ยวเราจะเดินไหมไม่เดินดีกว่าไม่เดินค่ะห้าหกกิโลจะเดินทำไมเพราะว่าจะได้ประหยัดเวลาเข้าไปในเมืองจริงๆเราเป็นนักเดินทางถูกไหมก็ต้องเดินชมเมืองชมอะไรแต่ถ้าเกิดว่าเคยเดินมาแล้ว เจ็ดแปด กิโลเพื่อจะถ่ายบรรยากาศให้ชาวโลกได้รู้อะไรประมาณก็ทำมาหมดแล้วทุกคนจ๋าไปหัวหินมีเอ่อมอเตอร์ไซค์ให้ ให้หยิบยืมจากโรงแรมเพื่อจะได้เก็บบรรยากาศที่ไม่เหมือนใครในชาวโลกล่าใช่ไหมเราก็เคยมาแล้วปั่นจักรยานในเมืองประจวบเมืองสามอ่าวอะไรเงี้ยก็จะแบบมีหลากหลายคลิปของเราก็ลองเลื่อนดูใครจะไปเที่ยวที่ไหนมานครมาที่ชฎาแอทนครอย่างเงี้ยก็เลื่อนดูคลิปเพลินๆนอกจากจะได้แบบว่าอ๋อได้เห็นความสวยงามแบบเนี้ยฮะก็อาจจะได้อย่างเมืองปากพูนตรงเนี้ยทุกคนจะยินแต่ปากพนังใช่ไหมปากพนังทับทิมสยามปากพูนก็มีนะอย่างที่บอกไปใน อี พี ที่แล้วเอ่อฝรั่งกิมจูทับทิมสยามส้มโอศูนย์ศิลปะแกะหนังตะลุงน้ำตกเนี่ยฮะไปทางซ้ายมือเนี่ยก็ไปอำเภอท่าศาลาหรือจะไปวัดไพศาลสถิตนะครับวัดหลวงพ่อทวดอะไรเงี้ยฮะก็ที่เที่ยวธรรมชาติวิถีชาวประมงก็มีทุกคนสวนนะฮะจะมีสวนคำสิงห์เหรอที่แบบเขาบอกกันมาว่าอ๋อมีฝรั่งกิมจูมีทับทิมสยามส้มโออะไรประมาณนี้ฮะทุกคน หรือจะไป เอ่อทำช็อกโกแลตมีโรงงานช็อกโกแลตที่ปากพูนที่ประเทศไทยนครศรีธรรมราชอย่างนี้เลยทุกคนเห็นไหม ถนนใหญ่ติดถนนเลยที่พักหรูหรา ดูสิเห็นไหม นี่ฮะเดินไปเรื่อยๆก็จะเข้าเมืองนะครับเมืองนครปากนครถนนพัฒนาการคูขวางก็เชื่อมกับที่นี่จะไปวัดใจชัยมงคลวัดพระธาตุนะฮะก็นั่งสองแถวไปลงในเมืองก่อนไปอาจจะไปกินอาหารใต้เฮ้ยวันนี้เราอยากไปร้านเนี้ยดำมาดำกันเองอ่ะน่าสนใจนะชื่อดำกันเองเนี่ยทำให้เรารู้สึกสะดุดตาแล้วก็มีชาชาอีสองเป็นชาแบบเป็นชาแบบของพื้นเมืองชาวไทยนครเลยอะฮะก็จะมีเป็นชา อีสองนะฮะไปดูกันหน้าตายังไงจะเป็นชานงชานมชาไทยชาปักใต้เนี่ยให้ชมบรรยากาศด้านนอกทุกคนจ้ะท่าศาลาเนี่ยจะมีรถสองแถววิ่งกันถึงหกโมงครึ่งกันเลยนะทุกคนจ้ะก็เป็นเวล่ำเวลา แต่ไม่ไกลจากในเมืองนะฮะนี่คืออำเภอเมืองแต่ตำบลปากพูนนะที่เที่ยวเป็นสิบสิบแห่งก็ต้องแบบบางคนค้นหาใน Google ก็เจอแล้วทุกคนถ้าจะไปน้ำตกน้ำตกก็ไปทางท่าศาลาขนงขนอมได้เหมือนกันนะจากตรงนี้เลย โอ้ยดอกไม้สวยมากทุกคนจ้ะยังกับอยู่สวิตเซอร์แลนด์ ดูสิมัวจะถ่ายรูปรถสองแถวผ่านไปแล้วอะทุกคนจ้ะ เสียดายจัง นี่ฮะรอตรงนี้เลยนะใครขับรถส่วนตัวก็ไม่ว่ากันนะอ่าแต่เราชอบใช้วิถีแบบเนี่ยฮะวิถีชุมชนนะฮะ นี่ฮะทุกคนจะเห็นคำว่า เจ ดี พูจะแสดงว่าถึงแล้ว นะฮะโรงแรมชฎาทุกคนจากเมืองประวัติศาสตร์พระธาตุทองคำ ชื่นฉ่ำธรรมชาติจริงๆทุกคนแร่ธาตุอุดมเครื่องถมสามกษัตริย์ที่นี่เขาดังมาก มากวัดมากศิลป์ทุกคนครบเครื่องกุ้งปู นะครับทุกคนสุดยอดมากเมืองนี้มีทั้งกุ้งมีทั้งปูนะฮะแต่ที่นี่เขามีกะปิด้วยนะกะปิที่ทำจากปลาทุกคนน่าสนใจมากปกติจะทำจากเคยกุ้งใช่ไหมแต่ที่นี่ก็ทำจากปลาก็มีนะ อุ้ยอากาศดีมากทุกคนดูดิสวยต้นสนต้นสน นะครับนั่นด้านนู้นจะเป็นชฎาแอทนคร คนดังๆมีใครบ้างไหนทวนอีกรอบหนึ่งนอกจากอาเชิดทรงศรีเจนนี่ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น นี่ไงมาม่าบลูก็คนนครนะที่ร้องเพลงก็มีแต่ควายควายควายเท่านั้น ก็มีแต่ควายแต่ควายอย่างเดียวที่ทนเธอไว้ นะเขาจะมีคนนครดังๆเยอะมีใครอีกลองนึกสิครับทุกคนนี่ดอกอะไรดอกตะแบกทุกคนแต่ว่าดอกดอกไม้ประจำจังหวัดที่นี่คือดอกชัยพฤกษ์นะครับแล้วก็ต้นไม้ก็คือต้นแซะมีไหมต้นแซะแถวนี้เอามากินกับขนมจีนได้ นั่นไงฝั่งนู้นเนี่ยเป็นท่าศาลาทุกคน เราก็จะลงใช่ไหมแต่เรามารอฝั่งนี้เพื่อจะเข้าไปในเมือง นะแหมพูดคำว่าในเมืองยังกับว่าโรงแรมชฎาแอทนครเนี่ยอยู่นอกเมืองแต่ก็ออกมานิดเดียวทุกคนนั่งรถสองแถวมาสิบห้าบาทอ๋อนึกออกแล้วปากพูนที่เป็นที่นี่อยู่ตำบลปากพูนใช่ไหมโรงงานโรงงานช็อกโกแลตชื่อเอ่อวันเอ่อชื่อโรงแรมอะไรนะคราฟคราฟอาจารย์ทุกคนจ๋าอ่าเดี๋ยวลองนึกก่อน แอนนึกออกแล้วทุกคน One More Thai Craft โรงงานช็อกโกแลตทุกคนสามารถทำช็อกโกแลตกินเองสั่งช็อกโกแลตได้อูที่เที่ยวเยอะนะตำบลปากพูนเนี่ยอย่ารู้จักแต่ปากพนังแต่ถ้าปากพยูนนั้นอยู่ที่พัทลุงนะจ๊ะ โอ้รถมาแล้วทุกคนจ้ะ นี่ค่ะทุกคน ชฎา รปภเขามองใหญ่เลยทุกคนจ้ะรปภเขาไม่รู้ไงว่าเรามาจากแบบว่าดินแดนที่แบบว่าไกลโพ้นเขาก็จะมองประมาณอย่างเงี้ยค่ะตามสัญชาตญาณของอาชีพของการรักษาความปลอดภัยไงแต่บางคนก็ไม่ชอบนะคนไทยก็ไม่ชอบให้ใครมองนะเดี๋ยวนี้มันจะมีเรื่องไงเห็นไหมสังเกตไหมเขาจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ก็มีเขาเรียกว่าเป็นมารยาทบางคนก็จะแบบว่าไปมองหน้ากันบางคนไม่ชอบเลยคนไทยสมัยนี้ตีฟันรันแทงกันก็เพราะมองหน้ากันไปทะเลาะกับรปภรปภอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ด้วยอาชีพของเขาเขาก็อ้างหน้าที่เขาก็ชอบมองอยู่แล้วด้วยไงก็ไม่เป็นไรทุกคนแต่เราจะเข้าใจอาชีพแต่ละอาชีพอยู่แล้วทุกคนดูสิบรรยากาศดีมากเลยเนาะ โอ้ยทุกคน ระหว่างรอรถดูสิ ต้นอ้อยอุ้ยอ้อยน่าทานมากมีทั้งอ้อยทั้งกล้วยเลยจ้ะทุกคนจ้า โอ้ มาแล้วจริงๆด้วยคันนี้ไม่น่าจะพลาดแล้วค่ะทุกคนจ้ารถสองแถว จ้าทุกคนจ้าอันนี้จะเป็นสองแถวแต่แบบสองแถวแบบเอ่อสนามกีฬานะครับทุกคนก็จะไป จุดเดียวกับคิวของที่จะไปท่าศาลานั่นแหละทุกคนจ้า นะครับโรงแรมชฎาอยู่ข้างนั้นเห็นไหมฮะชฎาแอทนครนี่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 